ยังบ่ฮู้กันนะ
อืม หากข้อยคิดว่าเพิ่นสิแบ่งปันอยู่ดอกเพิ่นก็อาจสิเป็นคนมีน้ำใจอยู่
โดย
อ่าได้บ่ได้ก็
ค่อยว่ากันใหม่อีก
โดย
เพิ่นว่าประทับใจหลายเพิ่นว่า
มักหลาย
แม่น <chuckles>
ตัดสินใจแล้วบ่เจ้านี่
แม่นแม่นแม่น
เอาเลย
เพิ่นว่าโอเคเลยเพิ่นว่า
ต่อกันนี่เลยบ่
แม่นแหละว่าสิต่อกันนี่แหละ แต่ว่าต้องพังเบิ่งอันน่ะเจ้าของที่ดินอีกมื้อแลงเพิ่นกำลังสิถามครอบครัวเพิ่นหั้นนะ
โอ้จังสิคันสิเอาให้น้องก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเป็นชื่อของน้องมันสำบายแล้วว่า
อืม
คันเราไปลงชื่อผู้อื่นแหละเราก็ย้านมีปัญหาภายหน้า ป๊าดโธ่ โพดโพเด้วเอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคน พ้อกันกับช่องสาวบุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเข้าไปบ้านน้องอาเบยอีกก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยอยากถ่าย เลยอยากอัปเดตถนนหนทางให้เบิ่ง เพราะว่านี่ฝนตกแห้งแห้งมื้อนี้มันแดดมันก็เลยแห้งแน่ อ่าว่าสิเข้าบ้านเบาแก้วเมื่อวานนี่เข้าบ่ได้ อ่าหนทางมันหอม ทางไปบ้านน้องอาเบยเด้ เพราะว่านี่น้ำเต็มเบิดได้หนทางอันนี้ ฝนมันแห้ง พ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่าสิเข้าไปอ่า ทางน้องอาเบยก่อน อ่าซื้อ ตรงนี้หนทาง ซื้อเสียมแน่ ไปให้น้องเพิ่น ซื้อผ้าแน่ ไปตัดฟืนไว้ ว่า <laughs> ว่านี่น้ำเต็มเบิดแถวนี้ แถวนี้ใบไม้ยังบ่ทันโป่งอยู่ นี่ทางเข้าบ้านนี่แต่ละหมู่บ้านนี่เนาะนี่เขาสิปลูกแบบนี้พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี่สี่หลังอ่าแต่ละหมู่บ้านเพิ่นนะเพิ่นบ่ได้ปลูกนำกันนะนี่เห็นบ่ มานี่นี่บ้านนี่บ้านอิหยังก็บ่ฮู้ <laughs> แต่อยากให้เบิ่งซื่อๆดอก บัดฝั่งนี้นี่ ก็แม่นอีกบ้านคนนี่ ขี้ดินก็เริ่มแห้งแน่แล้วเมื่อวานนี่ ถ่ายให้เบิ่งโอ้ยอยากทางเข้าไปเพื่อ สิไปฮอดบ้านน้องอาเบยบ่แม่นของง่ายเด้อันนี้สบุญมาถ่ายเอาวังครึ่งนี่ ทางนี้มานี่ บ้านคนเห็นบ่ แต่ละหมู่บ้าน <laughs> นี่เพื่อนเพิ่น แถวนี้บ่มีไฟพี่น้องมีแต่เสาไฟ อ่าแต่ยังบ่มีไฟ เขาสิเขาเจ้าสิปลุกไปตามทาง ตามไร่ตามนาเขาที่แหละนี่มานี่เล่าเขาเขาเจ้าได้นี่ เพื่อนเขา มันก็อยู่ตามทาง โอ้ฝนสิบ่ลัดทางอีกบ่นี่ คันว่าไปฝนตกกะทางมันเป็นทางยางใครเนี่ยได้ทางอันนี้อันตราย บ้านเขาเจ้านี่ วอนสี่หลังหาหลัง บ่เห็นป้ายบ่ฮู้ว่าเป็นบ้านนี้หยัง เขาเจ้าสิออกมาแนวนี้ บุญอยากให้เบิ่ง ว่าโอ้สะบุญคือบ่ถ่ายให้เบิ่งแน่ก็สิประมาณนี้ บัดพุ่นละทางหน้าพุ่นอีก เขาสิอยู่แบบนี้ เขาเจ้าก็สิอยู่ตามอ่า บ้าน หมู่บ้านชนบทของเขาหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เรือนซานเขามีเสาไฟแต่บ่มีไฟแล้วเขาเจ้าใส่แสงโซลาร์เซลล์ เพราะว่าบ่มีหม้อแบ่งนะนี่ มีแต่เสาไฟแรงสูงก็คือ บ้าน บ้านเขาเจ้า นี่ทางทางนี้นำ นี่ขับรถได้ที่เทิงรถได้ ค่อยๆแล่น เห็นบ่บ้านเพิ่น เขาเจ้าขี่รถจักรมาทางหน้า มีเสาไฟผ่านอยู่แต่ว่า หม้อแบ่งเขาลงบ่ได้เพราะว่า มันอาจสิบ่บ่พอค่าหม้อแบ่งของเขาเขาก็เลยบ่เอาหม้อแบ่งมาลงมันบ่คุ้มค่า แต่ที่สบุญรวมกันแล้วก็ อ่าประมาณซาวหลังคาคันสิฮอด มาหม้องนี้อีก เพื่อสิไปฮอดบ้านน้องอาเบยบ่แม่นว่า เรื่องง่าย มาฮอดนี้เสาไฟก็ได้แต่ว่าบ่มีไฟฟ้า แล้วก็สิฮอดท่าลงหม้องที่ว่า สบุนไทยฝนตกเมื่อวานนี่ ขัว นี่เรือนเขาเจ้า แบบนี้ได้ อันนี้แหละขัวที่สบุนไทยเมื่อวานนี่ ตัวน้ำมันตกมันเป็นเขาเฮ็ดขัวน้ำล้นหรือว่าฝายน้ำล้นบ่ เขาเจ้าเฮ็ด วันนี้ก็ข้ามครัวมาได้นี่มาอยู่ฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้หนึ่งหลัง มาฝั่งทางนี้ สามหลัง <laughs> เพื่อนเขาเจ้าสิปลูกอยู่แบบนี้เนาะ เขาก็มีและเขามีให้มีหน้า นี่ รวมแล้ววังนี้ก็สี่ห้าหลัง ไปไปด้านหน้านี่ก็สิมีอีก เพื่อนเพิ่น เพื่อนเขาเจ้า ถ่ายให้เบิ่ง เพื่อนเพิ่นนะแบบนี้ได้นี่ ที่เขากว้าง หมู่บ้านเพิ่นแต่บอกจักเป็นบ้านหยัง บ้านเขาเจ้าออกมา แต่บ่ เรือนหลังนี้ก็ได้คันไดแล้วขึ้น
ที่ทางเข้าทาง
อันนี้ทางเขาอีกเส้นทางหนึ่งที่เขาไปบ้านบ่าวแก้ว แต่สบุญบ่กล้าเข้าไปแล้ววันนี้เมื่อวานนี่ฝนตกแห้ง บ่อยากจื้อแม่นบ่
เอ้า
ฮะ
ก็บ่จื้อ
บ่จื้อแล้ว <laughs> โอ้มีอีกหม่องหนึ่งอีกที่เวเข้าบ้านบ่าวแก้ว <coughs> จะเป็นจะใดเพิ่นได้แล้วบ่ที่ดินเพิ่นเนาะ อยากให้เราได้ที่ดินพี่น้องสบุญอยากเข้าไปอยู่มันเข้ายาก ทางมัน โหดอะไรนะเข้าไปทางบ้านบ่าวแก้วมันต้องเสี่ยงคัก บ้านนี่ก็บ้านหนึ่งอีกนี่อยู่สองหลัง เมื่อวานนี่สบุญมาฝนตกหนทาง อยู่ด้านหน้าอีกก็มีบ้านคนอีก เนาะบ้านนี้อีก เปิดพุกไปแบบตามถนนหนทางสิแล้วนี่ บ้านนี้ก็ มีไฟบ่บ้าน แม่นบ่ บ้านตะกี้นี่ค่ะบ่มี มีบ่คือบ่เห็นเห็นแต่ทรายอ๋อ บ้าน บ้านเพิ่นมีแต่ ที่ทางกว้างขวางสะอาดสะอ้านสะดวกสบาย สมกับเพิ่นว่า เพิ่นได้ไม้เอาอะไรบ่ มีมีหม้อแบง มีไฟใช้ มันก็สิใหญ่กว่า แถว มาน่ะ อยากเข้าไปหาบ่าวแก้วอยู่แต่ทางมันยาก เดี๋ยวสิถามก่อน มันเข้าไป อ่า อันตรายพี่น้องไอ้รถ มันสิมีขัวไม้นิดหน่อยอยู่กลางค่ะ ขัวนั่นฮึบลงหันโอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดจักสิหามรถขึ้นได้ หมู่บ้านนี่ก็ได้ นี่ก็บ้านคนบ้านแถวละเก้าหลังสิบหลังตัวนี้อยากบ้านใหญ่แน่ตัวนี้ ทาง อันนี้ทางไปบ้านน้องอาเบย นี่เป็นห้างค้าเขาเจ้า เพิ่นเพิ่นนิยมเฮือนไม้ไอ้ทางนี้ ไกลละเดี๋ยวเห็นรัก เดี๋ยวเห็นรักอันเครือข่ายเลย ทางบ้านน้องอาเบยเขาก็สิเป็นบ้านอัน ที่ยัง อาจสิเป็นบ้านกุดซุ่มอันเดียวกันแหละ มันใกล้สิฮอดแล้ว แต่เพิ่นคือเพิ่นเว้านะยังบ่ได้เก็บกำเข้ามาอยู่ ไผอยู่มันเพิ่นว่าเนาะ นี่หลักเครือข่ายใกล้สิฮอดบ้านอาเบยแล้ว แค่นี้ออกมาอยู่สินี่อยู่ไร่อยู่นา ฝนบ่ตกก็พอไป ไปทางใดก็ได้ฝนตกโอ้ย บืนขึ้นบืนลงก็ยากแหล้วหน้าฝนก็ได้ แค่นี้เรามาปลูกเรือนอยู่ป่าอยู่นาแล้วได้นี่แบบนี้ก็ได้ บรรยากาศให้เบิ่งถนนหนทางก่อนสิฮอดบ้านเนาะ บ่แม่นว่ามาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเพียงแต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ จากพุ่นมาจาก ก็บ่ได้ใกล้ ขับรถเป็นชั่วโมงกว่าสิเข้ามาฮอดกัน เฮ็ดจั่งใดสิล่ะการหาเงินหาคำ เข้ามาในบ้านเพิ่น ว่านี่เดี๋ยวเห็นลมเว้ย เข้ามาในบ้านกุดซุ่มเลยเด้อ ก่อนหน่อยนึง อ่ะสองไม้เพิ่น เด้บ่อนเฮาอั่น จอดรถเมื่อวาน มันลมแรงก็เลยจอดพั พักหน่อยหนึง บ่กล้าเล่นออกเมื่อวานยันต้นไม้หัก จอดนี่แหละเมื่อวานนี่ก็ได้ ขนาดจะสิเลี้ยว เลี้ยวเข้าทางบ้านน้องอาเบยแล้วบัดนี้ สิให้เบิ่งเสาไฟบ่อนเพิ่นสิอ่า สิต่อเข้าไปให้น้องอาเบยนี่เด้พี่น้องเอ้ย นี่เสาไฟตัวนี้แหละนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ แล้วเพิ่นก็สิดึงไปพุ่น เพิ่นจังว่ามันไกล พุ่นนี่ บ่แม่นมันใกล้ๆเด้ โอ้เบิ่งดูหนทาง ฝนแห้งวานนี่ ค่อย บักไก่สามร้อยเมตรของคันอยู่หม้องนี้ก็สิไคอยู่ ถ่ายบรรยากาศให้มาถ่ายเบิ่งทางเข้ามาให้เบิ่ง อันนี้เราก็ถ่ายนำแหน่เบรกนำแหน่ ว่ามัน มันไกล นี่เข้ามาฮอดของน้องเพิ่นนี่พี่น้อง เอ้ อยู่เรือนอยู่ซานโอ้ ฝนตกเมื่อวานนี่ นี่ก็ รถบ่พรรถบ่ได้หลายผู้หลายคนเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้สาวบุญมาเมื่อวานนี่บ่มีผู้ใด บางทีก็ทางน้องอาเบย ฮอดพี่ทางว่าพรสบายด
สบายดีี
เอาบ่แก้วบ่น่ะโดยสบายดีพี่ทางว่าน้อย โดยเอาพาเพิ่นมายังบ่พรนี่
อามา เบิ่งดิน
เบิ่งดิน
แม่นดินนี่แหละตอนนี้แหละ
โอ้เพิ่นตกลงอยู่บ่เลย
เพิ่นว่าประทับใจหลายเพิ่นว่า
มักหลาย
แม่น
ตัดสินใจแล้วบ่เจ้านี่
แม่น
เอาเลย
เพิ่นว่าโอเคเลย
ต่อกันนี่เลยบ่
แม่นแหละว่าสิต่อกันนี่แหละ แต่ว่าต้องพังเบิ่งอันน่ะเจ้าของที่ดินอีกมื้อแลงเพิ่นกำลังสิถามครอบครัวเพิ่นนั่นนะ
โอ
แต่ว่า กังวล้เรื่องตัวนี้แหละ สมมุติว่าเพิ่นบ่ขายให้นี่ก็ จักสิว่าแนวใด
แต่ว่าเรามักแล้ว
มักแล้วทางอ้ายแก้วนี่
อ๋อ เรามักแล้วแต่ว่าต้องรอถามเจ้าของดินเพิ่นใหม่
แม่น มื้อมื้อเช้านี่โทรไปแล้ว โทรไปถามเพิ่นว่าต้องถามครอบครัวเพิ่นก่อน
โอ้เพิ่นก็ต้องถามครอบครัวลูกเต้าผัวเมียเพิ่นแหล้วเนาะ
แม่นล่ะ
โอ้เราอยากมาอยู่นี่มันแบบมันเหมาะเด้
เลาบอกว่าถ้ามีกบมีเขียดก็ขายนี่ก็ได้เลาว่า
แม่นอยู่ไสก็อยู่ได้คันคนดุเนาะ
แม่นแหละ
เออมาแต่เช้าเพิ่นบ่เพิ่นเจ้าฮะ
มาแต่วานนี่ผู้ใด
แม่นบ่
อา
บ่แก้วก็มาแต่วานนี้
บ่ฮะ ไปเอาเพิ่นบางอย่างแล้วเราก็มาฮอดบางอย่างนี่
โอ้ เป็นจั่งใดทางเข้าทางบ้านเราคือฝนแฮงแถวบ้านนี่
ฝนแฮงเปื้อนเปื้อนหลาย
ข้อยว่าสิออกไปแล้วข้อยสิไปแว่ฝนลัดทางข้อยก็บ่ไปเลยวานนี่
อื ม วานเจ้าก็มาเนาะ
อืม มามาคุยกับทางในบ้านเพิ่นเรื่องไฟแหละบ่พรเด้
เพิ่นว่าจั่งใดแหน่
อันเพิ่นว่า คันสิสั่งเอากงเตอน่ะก็ต้องมีสำมะโนเราอะ
อาๆ
เออต้องได้สำมะโนแหละมันจั่งสิคันสิเอาให้น้องก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเป็นชื่อของน้องมันสำบายเราว่า
อืม
คันเราไปลงชื่อผู้อื่นแหละเราก็ย้านมีปัญหาภายหน้า เพิ่นว่าค่ะ
เพิ่นเว้าจั่งซี้บ่
แม่นเพิ่นว่าต้องเอาอันสำมะโนนี่ ไปขึ้นแหละเราจั่งสิได้กงเตอเราว่า
อืม
แต่ตอนนี้เพิ่นก็ให้โอกาสอยู่คันว่าสิเฮ็ดสำมะโนก็มีสำมะโนก็เฮ็ดสำมะโนได้แหละแต่เพิ่นสิเอาตัวสำรองมาให้ใช้ก่อน อือแล้วเพิ่น
ก็คือแบบว่าไปก๊อบปี้ตัวสำรองมาแล่นไฟก่อนแม่นบ่
บ่เพิ่นสิเอาอันกงเตอสำรองมาให้ก่อนซ้ำได้ของแท้
อ๋อ แล้วของแท้แล้วก็เปลี่ยนเอาก็ได้
แม่นเพราะว่า
แม่นแหละ
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้น้องได้ใช้ไฟ
แม่นๆๆ
แล้วเพิ่นก็เลยสิเอาสำสำรองมาใช้ก่อน
อาๆ
คันสิไปเอาอันกงเตอแท้น่ะมันต้องมีสำมะโนล่ะว่าซั้นแล้วเพิ่นก็บ่ให้ล่ะว่า
แม่นแล้วต้องมีอันใบยั่งยืนสำมะโนครัว
อืมๆๆโดยต้องสำมะโนแล้วก็ไปให้
สำมะโนนี่ครัวนี่ทางข้อยก็แล่นอยู่
แม่นบ่
อาแต่ว่ายังบ่ทันได้อันนั้น
โอ้เจ้าบ่เฮ็ดสำมะโนให้น้องอ๋อ
แม่นๆๆสำมะโนครัวน้องเบยนี่ทางทางข้อยเป็นผู้นั่น
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า กำลังแล่นอยู่บ่ตอนนี้
กำลังประสานหาอันทางนายบ้านเขาเจ้าอยู่
อื
แต่เขาก็ต้องใช้เวลาแหน่เขาเจ้าว่านะ
ม อืมๆๆหากมื้อวานนี่ข้อยถามทางในบ้านนี่เพิ่นว่าถ้าว่าเราอันนั้นก็สิประมาณสองทิศหรืออิหยังเราก็สิแบบให้เพิ่นเร่งๆให้ก็ไวอยู่ได้ล่ะว่าตามที่ข้อยได้ยินเลาเว้าวานนี่
อา หมายถึงเข้าไฟบ่
บ่
สำมะโน
สำมะโนข้อยว่าเอ้าสำมะโนน้องบ่มีเฮ็ดแนวใดข้อยว่าสิคันเฮ็ดนี่มันโดนบ่ข้อยว่า ก็บ่โดนถ้าว่าเราเขี่ยวเฮ็ดแล้วก็คุยกับทางบ้านพู้น
อาๆๆ
แล้วก็มาทางพี่ให้เพิ่นเซ็นให้แล้วก็ เฮ็ดโลดล่ะว่า
อ๋อ
มันจั่ง เราก็ให้เพิ่นเฮ็ดไวเราก็เอาตัวนี้ออกมาท่าแหละมีสำมะโนแล้วจั่งเอาตัวนั้นเข้าเอาของแท้ล่ะว่าซี้นะข้อยคุยกับเลามื้อวานนี่ ข้อยก็เลย
คุยกันอยู่ไสน่ะ
อยู่นี่แหละอยู่ห่มบกนี่
โอ้แล้วเลามาวานนี้คือกันอ๋อ
แม่นข้อยโทรให้เลามามื้อนี้เลาบ่อยู่เลาไปซุมอีกเลาสิสั่งให้เขาเอาหลักเอาหยังมาให้แล้วเลาสิอ่าฝังมาเลยซี้นะ
โอ
ข้อย้เริ่มให้เพิ่นเฮ็ดเลยมันไกลเด้อบ่พรก็แต่เรือนหลังแดงๆพู้น
ลักหมายถึงว่าลักไม้บ่หรือลักหยัง
เอาหลักไม้คันหลักอันอื่นมันเงินบ่จุบ
อืม แม่นแหละแม่นๆ
แบบว่า ภายในอั่น สิบล้านกับห้าแสนแหละข้อยมอบให้เพิ่นหาเองเบิดเลย
อ๋อก็คือค่าไฟนั่นสิบล้าน
สิบล้านกับห้าแสนแต่ก่อนน่ะเพิ่นเว้าสิบห้าล้านข้อยต่อรองลงมาเพราะว่ามันเงินบ่พอ
โอ้
เพิ่นก็เลยลดลงมาให้เพิ่นก็เลยขอสิบล้านกับห้าแสนแหละ
เออดี
ททำอิฐน่ะเลาให้ข้อยหาหลักและให้ข้อยซื้อทรายเองแล้วเลาสิมาเฮ็ดให้เอาค่าสร้างซื่อบัดนี้ข้อย
น่ะ ก็เลยยากเนาะ
ข้อยหาบ่ได้ <laughs> แม่นให้เพิ่นจัดการมีแต่ว่าให้เพิ่นเร่งมือให้แล้วก็
ก็เลยจะให้ราชการเลยเนาะ อ๋อ
ให้มันได้ใช้ไฟข้อยว่าข้อยบอกกับเพิ่นเมื่อวานเพิ่นก็
ก็น่าจะเพิ่นเริ่มลงมือแล้วว่าตอนนี้บ่
มื้อนี้เลาบ่อยู่เลาว่าสิสั่งให้เขาหาหลักให้เลาว่าข้อยว่าให้ไวแหน่เด้อข้อยว่า
อ๋อ ฟังจากตัวนี้มาเนาะ
แม่นแม่นแม่นสิประมาณห้าหลักล่ะว่าเสาหักสิเบิ่งก่อนล่ะว่ามีอยู่สามร้อยเมตรบ่พอได้ไกลเติบอยู่
แม่นๆๆประมาณนั้น
นั่นแหละมันแพงนำตัวนี้แล้ว มันแพงนำหลักนี่แหละ
ถ้าว่าลักจะจ้อนี่ก็ยังว่าบ่บ่นั่นปานใดเนาะ
แม่นมันมันมันแล้วว่าคันไฟทางนี้น่ะ ไฟบ่แรงแล้วว่ะ
โอ้
ทางนี้มันมีโรงสีแล้วว่ะ
อาๆ
อันไฟทางนี้น่ะแรงกว่าแล้วว่ะ
อ๋อต่อทางแฮงดีกว่าเนาะ
ลาวเว้าน่ะแม่น กับอีกอย่างหนึ่งเนาะทาง เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำมาว่าอยากให้เอาอันอิหยังกงเตอร์อ่าสิบห้าแอมป์บ้านเฮามันมันมีบ่เจ้าว่ะ
ก็จังว่ากับบ้านเราก็ใช้กันมาตรฐานทั่วๆไปหั้นแหละ
ข้อย บ้านบ้านเฮาน่ะส่วน
มันสิมีตัวน้อยกับตัวใหญ่ใด
บ้านนำเรือนข้อยเองน่ะใช้ห้าแอมป์
เออ
แต่มันก็สิมีห้ามีสิบเนาะแต่สิบห้านี่เดี๋ยวข้อยก็สิถามเบิ่งทางในบ้านเพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดอืมถ้า
อาลองถามลองถามเบิ่ง ในบ้านผู้อ้วนๆน่ะล่ะว่า
บ่บ่อ้วนไหน
ผู้ที่มาอั่นบันทึกดินมื้อนั้นหรือว่าคนหรือว่าหลายคนบ่
บ่ บ่จักคือบ่ได้อ้วน
ก็เพิ่นแบบบ่ได้อ้วนแต่เพิ่นเป็นโตแบบกึ้นๆต่ำๆเตี้ยๆแม่นบ่
เออก่อนเดี๋ยวข้อยสิให้เจ้าเบิ่งนะ
<laughs>
<laughs> โดยโดยหาก็มาฮอดติเจ้าก็ได้
มาฮอดตะวานนี่แต่ว่าพาเพิ่นเราก็มาพามามาเบิ่งดินจ้านี่
อืมๆๆอืมมีไผไผอยู่หั้นตอนนี้
มีทั้งบ่น้องเบยบ่าวหล้าแล้วก็อ้ายแก้วแล้วก็ญาติอ้ายแก้วเพิ่นมาเบิ่งนำลองไปสอบถามเพิ่น
เอออ่ะโอเคเด้อซะเด้อ
อ่าโดยโดย
โดยโดยโดยอ่ะสบายดีเด้
อ่าสบายดี
อทางบ่าวพรเนาะทางบ่าวน้อย
สบายดี
โดย
บ่เห็นได้คลิป
เนาะ ทางบ่าวแก้วเพิ่นอ่าอ่ะสบายดีอีกอีกเทื่อหนึงโดยเป็นจั่งใดมาพี่
สบายดี มาเบิ่งดิน
มาเบิ่งดิน
โดย
เป็นจั่งใดมาเห็นแหละมักบ่
ก็มักอยู่
มักอยู่
โดย
อืมอืม
อยู่ไกลเมืองแน่
อยู่ใกล้เมืองแน่
โดย ไปไปไสก็สบายนะ
เฮาหาหยังได้ก็ขายเนาะ
โดย ไปหาปูหาปลาเพื่อว่าให้ถ้าได้หลายเราก็ย่างไปขายนะ
เฮาไปขายโลดเนาะโดยโดยอ่ามานำบ่าวพรบ่
โดย
อืมมาเห็นแล้วมักหั้นมีแต่รอคอยเบิ่งผู้เจ้าเพิ่นก่อนเนาะ
โดย เขาสิว่าจั่งใดยังบ่รู้ดอกนะ
อืมๆ
เขาสิขายหรือบ่ขายนะนะ
อืมแต่ว่าเฮาเฮาอยู่ได้บ่นี่เนาะ
โดย อยู่ได้
อืมอือๆ
ก็อยู่ส่ำว่าใกล้ๆเมือง เวลาลูกใหญ่ก็ให้มันไปเข้าโรงเรียนอยู่พู้นล่ะ
แม่นมันใกล้โรงเรียนเนาะอยู่พู้นบ่ได้มีโรงเรียนบ่
มีแต่มัน
มันไกล
มันไกลบ้านอยู่บัดนี้
เออ
ยามฝนตกฝนหยังมัน
เออๆนี่มันใกล้เนาะ
โดย มันลำบากอะนะ
อืมๆๆ อือๆๆๆๆอืมอ่าไผแหน่
เพื่อเราไปในไร่ในนามีแต่น้ำเนาะ
อือๆ
ย้านเด็กน้อยตกก็ปานนั้น
อืม แม่นอันนี้ก็ก็ใกล้น้ำอยู่
โดย มันเป็นทางใหญ่เนาะออกไปนี่
เออ อืมอือๆก็เลยมาเบิ่งก่อนอืมๆ
นั่นแหละ โดย
เอาให้ผู้เจ้าเพิ่นมาก่อนให้เจ้าของดินเพิ่นมาก่อนจั่งใดก็
โดยตกลงจั่งใดยังบ่รู้นั่นนะ
อืมๆหากข้อยคิดว่าเพิ่นสิแบ่งปันอยู่ดอกเพิ่นก็อาจสิเป็นคนมีน้ำใจอยู่
โดย
อ่าได้บ่ได้ก็
ค่อยว่ากันใหม่อีก
โดยหาก
โดย
จั่งใดก็ค่อยเว้ากันคุยกันเนาะเพิ่นหากสิคิดว่าเออให้เราอยากให้เรามาอยู่
โดย แต่เพิ่นว่าอาจสิได้หั้นนะ
อืมอืมๆเมียบ่ได้มานำบ่
บ่มาสองคนน่ะเอารถจักรมา
เออมากับไผแหน่เจ้าน่ะ
มากับพี่น้องในบ้านแหละ
อืมอืมๆ
ยืมก็ยืมรถเขามา
อืมๆมานำกัน
ใส่น้ำมันให้ลิตรหนึ่ง
อืมๆๆมันก็ไกลเติบฝนแรงบ่มื้อวานนี่
ก็ธรรมดาบ่ได้แพงนะ
ข้อยรถป๊าข้อยว่าสิเข้าไปวานนี่พอดีฝนตกเลยบ่ได้เข้าไปเลยอือได้ไปก้านหยังบ่คืนนี่
ไปการเครียด
ได้อยู่บ่
พอกิน
อื
เครียดหน้า
มอืมๆๆไผก็อยู่ซื่อๆเด้เนาะ
โดย โดย
อาๆ
เพราะว่าสิอยู่ซื่อๆก็เราก็ก็บ่มีแนวเฮ็ดก็หาแนว <laughs> ได้หัวข้อใหม่
<laughs> อยู่ซื่อๆก็บ่ได้กินเนาะ
โดย
อืมอืมๆก็ใกล้ใกล้นี้ตลาดเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆเข้าไปค่ะบ้านนี่ใหญ่ได้สองร้อยกว่าหลังคาพู้น
โดย
มาอยู่ก็ม่วนอยู่นี่ก็ได้อืออืมเห็นแล้วบ่น้องอาเบยบัดนี้
เห็นแล้ว
<laughs>
เพิ่งมาเห็นคือกันแหละนี่ก็พะนั้นก็บ่บ่ฮู้ข้อยดอกข้อยก็บ่เคยเห็น
เออเลาก็บ่ฮู้เจ้า เจ้าก็บ่ฮู้เลา
โดย
เออไผแน่นั่งอยู่ค่ะมีว่าล่ะ
โดย
อืมน้องอาเบย
น้องอาบอย
อืมเพิ่นเซาแล้วบ่ไข้
ไป
เลาไข้แล้ววานนี้น้องอาเบย
จักเราก็บ่ได้ถามเขา
อืมอืมๆกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
เออเอาๆดีใจนำมาเบิ่งบ่อนนี่บ่
โดย
อืมนี่เด้พี่น้องไอ้บ่อนเรามาเบิ่งในข้างน้องอาเบยนี่คันเอานี่ก็โอ้อืมๆเพิ่นก็เคลียร์เพิ่นถมเนาะ
โดย
เอาๆเอาขอให้ได้เนาะขอให้ทางเจ้าของที่เพิ่นแบ่งปัน
โดย
เออกันอืมอ่าดีใจนำ
จั่งใดก็ดี
เนาะ <laughs> นี่คือว่าทางพุ่นก็เบิ่งบ่เพิ่นบ่เป็นจั่งใดทางพู้น
โดย ทางพู้นก็เขาบ่ให้อยู่แล้วนะ แบบมันอยู่ไกลเมืองไอ้หยังแน่นะ
อืม อือๆ
เวลาเขาเขามาเบิ่งก็มันยากอะนะไปไสก็ยากลำบากพยายามเพิ่นน่ะนะ
อืมอือๆๆ
ก็แม่นของเขา
อือๆๆเอาๆมาอยู่พี่ก็คักคือกันเนาะดีใจนำ
เขาให้อยู่ตัวเมืองเขาว่าสมมุติว่าเราเทื่อมีเงินสิบ สาวพันเขาก็บ่ต้องฝากนำเขาแล้วนะเรามาอยู่โลด
ย่างไปโลด
โดย
ใกล้ๆนี่เนาะ
โดย
เออเอาๆๆซะจั่งใดก็ดีใจนำเด้อโดยอาสบายดีบ่าวแก้ว
โดย สวัสดี
โดยอาดีใจนำบ่าวแก้วเรามาเบิ่งที่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้แล้วสบุญเนาะมาฮอดทางน้องอาเบยเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องอาเบยอีกเทื่อนึงตอนนี้สบุญขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนมาฮอดจอดถึงแล้วเนาะสบุญอัปเดตหนทางมาให้เบิ่งตั้งแต่พุ่นแหละมาพอดีถามอ่าทางบ่าวพรอ่าเรื่องอ่านี่เลยดีใจนำทางเราบ่าวแก้วก็ได้สำหรับคลิปนี้สบุญขอจบก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าสำบายดี